จากพื้นฐานใจอันเปี่ยมไปด้วยธรรมะ ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่สืบทอดกันมาช้านาน จนเป็นธรรมชาติของคนไทย ที่จะต้องทำบุญตักบาตรไปวัดวาอารามกัน แต่ดูเหมือนว่าวัดที่อยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งมีบรรยากาศสงบร่มเย็นเป็นเครื่องดับทุกข์ของคนที่มีสตินั้น จะอยู่ที่แถวแถวหนองแขม เมื่อถึงซอยเพชรเกษมที่หนึ่งร้อยสิบ พอเข้ามาเกือบสุดซอยก็จะพบกับวัดไผ่เลี้ยง ซึ่งเป็นวัดที่มีข่าวร่ำลือกันเด่นชัดว่ามีพระเกจิอาจารย์ที่มากด้วยความเมตตาต่อสาธุชน เป็นพระผู้มีความรู้ทางธรรมะ และทางสรรพวิชาแบบแผนโบราณ ซึ่งท่านเองก็เป็นเจ้าอาวาสดูแลวัดไผ่เลี้ยงแห่งนี้อยู่ และสาธุชนทั้งหลายรู้จักท่านในนามของท่านพระครูวิมลอรรถวาที หรือหลวงพ่อยงยุทธผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาปราณีเป็นที่พึ่งของญาติโยมทั่วไป หลวงพ่อยงยุทธนั้นเดิมทีเดียวท่านไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานคร ท่านมีถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี และหากจะย้อนรำลึกไปถึงอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังคงเป็นสาธุชนอยู่นั้นทราบมาว่า นามเดิมของท่านคือ ยงยุทธสุขเงิน ครอบครัวของท่านเองก็เป็นชาวกสิกรรมโดยกำเนิดเกิดและเติบโตจากท้องไร่ท้องนา โยมบิดาท่านมีนามว่าพ่อยะสุขเงิน โยมมารดาท่านมีนามว่าครูแม่โปรดสุขเงิน ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคนท่านเองนั้นเป็นพี่คนโตหลวงพ่อยงยุทธท่านกรุณาเล่าให้ฟังถึงอดีตเมื่อครั้งที่ท่านยังคงเยาว์วัยอยู่นั้นว่า ท่านคลุกคลีอยู่กับท้องนา มีหน้าที่ช่วยบิดามารดาทำงานมาโดยตลอดจนกระทั่งอายุของท่านเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นประมาณสิบสี่ปี ท่านก็มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสายของเส้นทางธรรม โดยที่ท่านเองไปเป็นเด็กวัดหนองยางจังหวัดอุทัยธานี รับใช้ท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้นซึ่งก็มีชื่อว่าพระมหาสะอาด ปรนนิบัติท่านอย่างใกล้ชิด สมัยนั้นพระมหาสะอาดท่านจะมาเรียนหนังสือต่อที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ตัวหลวงพ่อยงยุทธหรือว่าเด็กชายยงยุทธในขณะนั้นก็เดินทางติดตามมาด้วย ในระยะเวลาที่อยู่ที่วัดปากน้ำนั้นก็ได้มีโอกาสได้เห็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านทำวัดเย็นพร้อมพระเนรญาติโยมอยู่เป็นประจำตัวหลวงพ่อยงยุทธท่านก็ตามบรรดาญาติโยมที่ร่วมทำวัดเย็นกับหลวงพ่อสดเข้าไปในพระอุโบสถด้วย และทุกครั้งที่ทำวัดเย็นแล้วหลวงพ่อสดท่านก็จะนำกรรมฐานระยะหนึ่งเป็นประจำ
หลวงพ่อวัดปากน้ำนี่อาตมาได้อยู่วัดปากน้ำสมัยตั้งแต่อายุของอาตมาสิบสี่ ฮะ แล้วได้เป็นเด็ก ตามอาจารย์มา มาอยู่วัดปากน้ำเพราะว่าเป็นเป็นลูกศิษย์ของวัดปากน้ำ แล้วอาตมาก็เป็นเด็กตามอาจารย์มาก็วิ่งเล่นอยู่ในวัดปากน้ำมันแหละ แต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ย หลวงพ่อจะทำวัดเย็น หลวงพ่อสดเนี่ยจะทำวัดเย็น เราก็ตามเข้าไป พวกวาสกบาติกาตามเข้าไปทำวัดเย็นกับท่านทำวัดเย็นเรื่อยเรื่อยเรื่อยนักเข้านักเข้ามันเกิดติดใจท่านให้นั่งกรรมฐานพอทำวัดเสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานนั่งทำวัดเสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานก็ติดใจก็มีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นวันโกน ขึ้นสิบห้าค่ำวันโกนสี่ค่ำ จะเป็นเพ็งรู้สึกว่าจะเป็นเพ็งเดือนสามเข้าใจเป็นเพ็งเดือนสาม หลวงพ่อเขาบอกว่า เออถ้าใครยังไม่ได้ขึ้นขันครูก็ขึ้นซะนะบูชาครูซะว่างั้นให้ขึ้นอาตมาก็ยังไม่ได้ขึ้นแล้วก็มีแม่ชีคนหนึ่งซึ่ง อุปถัมภ์อาจารย์อยู่ แกก็บอกหนูเองขึ้นขันครูซะสิว่างั้นจะได้ปฏิบัติได้ดีว่างั้น เอาเอาว่างั้นเราก็เอาก็เลยเลยขึ้นครูมาตั้งแต่วันนั้นก็ปฏิบัติกรรมฐานมาเรื่อยตั้งแต่อายุสิบสี่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ใช้สัมมาอรหังมาโดยตลอด นะ
ดังนั้นในช่วงนั้นเองที่เป็นการเริ่มต้นการเรียนกรรมฐานจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ และก็เป็นวิชาที่หลวงพ่อยงยุทธท่านยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติเสมอมา แม้กระทั่งว่าติดตามพระมหาสะอาดกลับมายังจังหวัดอุทัยธานีแล้ว หลวงพ่อยงยุทธท่านก็ยังคงฝึกกรรมฐานอยู่เป็นประจำ โดยอาศัยวิชาความรู้ที่ได้ศึกษาและรับขันครูจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ท่านแรกในชีวิตของหลวงพ่อยงยุทธ เมื่อเดินทางกลับมายังจังหวัดอุทัยธานีอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อยงยุทธท่านก็เริ่มมีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมและการปฏิบัติธรรม ทั้งทั้งที่ท่านเองในขณะนั้นเป็นเพียงเด็กชายที่มีอายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้น แต่พอท่านอายุได้สิบหกปีท่านก็ได้ขอลาโยมบิดามารดาบรรพชาเป็นสามเณรณวัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท โดยในครั้งกระนั้น มีท่านเจ้าคุณมงคลชัยสิทธิ์หรือท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ หลวงพ่อยงยุทธท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่า เมื่อครั้งที่ท่านได้เป็นสามเณรใหม่ๆนั้น ท่านมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้เรื่องราวที่ลี้ลับเกี่ยวกับวิชาความรู้ที่เป็นตำนานเล่าขานกันมาของท่านบรมครูหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ท่านได้มีโอกาสมาเป็นสามเณรอยู่ในขณะนี้ว่าจะมีวิชาอะไรที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนหรือมีวิธีปฏิบัติอย่างไร จริงอย่างที่คนกล่าวขวัญถึงหรือเปล่า และด้วยความกระตือรือร้นผสมกับความโชคดีของตัวท่านเองสามเณรยงยุทธในสมัยนั้นก็ได้มีโอกาสรู้จักกับโยมอุ่นหรือนายอุ่นเวชสุริยาซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งโยมอุ่นผู้นี้เอง ได้ยอมเปิดเผยกับสามเณรยงยุทธว่าเป็นผู้ที่เก็บเอาตำราวิชาแบบแผนโบราณของหลวงปู่สุขซึ่งเป็นตำราต้นฉบับที่โยมอุ่นไม่เคยบอกกับใครมาก่อนว่ามี ภายในตำรานั้นบรรจุอักษรขอมเอาไว้หลากหลายวิชา ลำพังตัวสามเณรยงยุทธเองก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้เข้าใจนักต้องอาศัยให้โยมอุ่นผู้นี้เป็นผู้ชี้แนะถ่ายทอดให้
ก็ส่วนใหญ่ก็เรียนครั้งแรกเลยก็จากตำราของหลวงปู่สุข อันตำราหลวงปู่สุขนี่ก็เรียนจากตาอุ่นเกตเวชสุริยาซึ่งเป็นหลานของ หลวงปู่สุข หลวงปู่ท่าน แล้วก็ได้ตำราจากท่าน นะแล้วก็คุณตาอุ่นนี่แกก็ ให้ความเมตตาให้เราเรียนต่อ แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็ตะเวนไปหลายแห่ง
หลวงพ่อยงยุทธท่านเรียนอยู่นานถึงสองปีกว่า กว่าจะเข้าใจลึกซึ้งถึงวิชาที่ได้ศึกษามา ท่านจึงได้รู้ถึงเหตุที่มาของคำร่ำลือว่าวิชาของหลวงปู่สุขนั้นเป็นเรื่องจริงและเป็นเสมือนการจุดกำเนิดพลังความคิดที่จะหาความรู้ทางด้านสรรพวิชาความรู้เพิ่มเติมจนกระทั่งท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าแห่งนี้ในเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม โดยมีท่านเจ้าคุณมงคลชัยสิทธิ์เป็นพระอุปัชฌาย์และมีพระบุญธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระมหาชัยสิทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พอหลังจากที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็เริ่มตระเวนหาความรู้ทางธรรมะด้วยการเรียนนักธรรมและบาลีจนกระทั่งท่านสอบได้นักธรรมเอกเรียนธรรมสามประโยคและท่านก็เริ่มที่จะใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาจากตำราของหลวงปู่สุขในการช่วยเหลือสาธุชนโดยครั้งแรกนั้นท่านได้เอาวิชาแพทย์แผนโบราณประเภทที่เรียกว่าน้ำมันมน หรือน้ำมันผสมสมุนไพรในการรักษาโรคกระดูก และต่อจากนั้นท่านก็เริ่มเรียนรู้วิชาด้านน้ำมันนี้แตกฉานออกไปโดยได้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากทางจังหวัดจันทบุรีและหลวงพ่อทองอยู่วัดเกยชัย
อย่างวิชาน้ำมันเนี่ย ก็เรียนมาสามแห่ง คือแห่งแรก น้ำมันมนต์นี่เรียนจากตำราของหลวงปู่สุข แล้วก็ยังไม่มั่นใจ พอต่อมา ได้มีโอกาสมาอยู่กรุงเทพได้ไปจังหวัดจันทบุรี ไปอยู่ปริวาสที่จังหวัดจันทบุรีไปเห็นน้ำมันเขาศักดิ์สิทธิ์ สามารถประสานกระดูกได้ คนที่ถูกรถชนแล้วขาหัก แล้วก็ท่านอาจารย์ท่านสามารถรักษาจนขาเดินได้ภายในสิบห้าวัน อาตมาเห็นว่าเอ๊ะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ดีก็เลยขอเรียน นะเป็นวิชาน้ำมันแล้วก็ไปเจอ ที่วัดเกยชัย หลวงพ่อทองอยู่วัดเกยชัย จังหวัดพิจิตร ก็ไปเรียนวิชาน้ำมันมาอีกได้ไปเห็นน้ำมันท่านศักดิ์สิทธิ์ก็เลย ขอท่านเรียน แล้วท่านก็ให้วิชามา ไปเรียนกันมาพร้อมกันกับหลวงพ่อวัดกระทุ่มลายสมัยก่อนนี่ ตอนนั้นท่านยัง ยังยังพระนั้นอยู่ตอนนี้ก็ เรียนมาแล้วก็เอาตำราของทั้งสามท่านเนี่ยมารวมกัน ฮะตำราของสามท่านมารวมกันมาเป็นน้ำมันตำรับเดียว ก็รู้สึกว่าจะใหญ่มาก ที่ไม้ท่อนที่พิงพิงข้างๆมันเป็นเป็นเป็นเนื้อยาทั้งนั้น เป็นพวกยาแล้วก็ จากเคี่ยวน้ำมัน นะเป็นการเคี่ยวน้ำมันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำมันมนต์พรหมประสิทธิ์
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของหลวงพ่อยงยุทธท่านเริ่มที่จะนำวิชาความรู้มาเพื่อประโยชน์ของสาธารณชนแล้วนะครับ อีกสักครู่เดียวเราจะมาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อครับ หลวงพ่อยงยุทธแห่งวัดไผ่เลี้ยงเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนั้น ท่านเองนั้นหลังจากที่ได้ศึกษาหาความรู้มาจนเพียงพอแล้วท่านก็ได้ใช้วิชาความรู้ต่างๆที่ได้เรียนมาในการช่วยเหลือญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนที่เดินทางไปหาท่านที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าตลอดระยะเวลาที่หลวงพ่อยงยุทธอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านานถึงสิบสองพรรษาก่อนที่ท่านจะได้รับการนิมนต์ให้มาอยู่ที่วัดวิจิตรการนิมิตรหรือที่เรียกกันว่าวัดหนังบางแวกซอยพนิชการธนบุรี
ว่าผู้สูงอายุนั้นควรจะ
หรือ จรัญสนิทวงศ์สิบสาม
เป็นผู้ได้รับการดูแล
ซึ่งตัวหลวงพ่อยงยุทธเองนั้น
อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะวัด
มีเป้าหมายว่า
ก็จะได้เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุทั้งหลายได้มาชุมนุมกันอยู่ในวัดนี้
ท่านจะมาเรียนต่อปริญญาธรรมและพระอภิธรรมที่วัดมหาธาตุ แต่จำพรรษาที่วัดวิจิตรการนิมิตร
แล้วก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย
โดยระหว่างการศึกษานั้นหลวงพ่อยงยุทธท่านก็ได้ช่วยงานด้านการก่อสร้างวัดวงลาภาราม
แล้วก็เพื่อจะได้ ดูแลว่าเขามีความสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรอยู่บ้านเป็นอย่างไรอยู่วัดเป็นอย่างไรอะไร
ด้านหลังสถานีโทรทัศน์ช่องสามหนองแขม
ในทำนองที่เรียกว่า
และท่านเองก็เป็นที่รักใคร่ศรัทธาในหมู่ญาติโยมทั้งหลายอย่างกว้างขวาง
เราไม่ให้แกได้เหงา แล้วก็มีกิจการ
ด้วยอัธยาศัยไมตรีเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาบารมี
มีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างบางครั้งบางคราวก็มีการ
ที่มีให้ต่อสาธุชนอย่างจริงใจ
ให้ ผู้สูงอายุนี่ได้
และด้วยทานศรัทธาอันแรงกล้านี้เองเป็นเหตุให้ในปีพ.ศ.
สวดมนต์ไหว้พระ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ถึง ลพุทธธรรมพระสงฆ์
หลวงพ่อยงยุทธท่านก็ได้รับการบริจาคที่ดินบริเวณหนองแขมนี้ให้หลวงพ่อท่านสร้างเป็นวัดซึ่งที่ดินเดิมนั้นเป็นทุ่งนาที่มีอาณาบริเวณพอสมควรแต่ว่ามีน้ำท่วมขัง หลวงพ่อยงยุทธท่านก็รับปากและก็เพียรพยายามสร้างสรรค์จนกระทั่งที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นวัดไผ่เลี้ยงในปัจจุบันนี้ ซึ่งชื่อวัดไผ่เลี้ยงแห่งนี้ก็มาจากชื่อของผู้ที่บริจาคที่ดินให้สร้างวัดนั่นก็คือคุณบุญเลี้ยงเพียรทวีและคุณไผ่ขาวเจริญ มอบที่ดินทั้งหมดแปดไร่สองงานเก้าสิบตารางวา ซึ่งหลวงพ่อยงยุทธท่านก็ได้พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งไม่ว่าจะเป็นกุฏิศาลาอุโบสถ และประดิษฐานรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์ดังๆไว้หลายท่านด้วยกัน ทั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ประสิทธิ์ประสาทกรรมฐานให้แก่หลวงพ่อยงยุทธท่านแรก หลวงพ่อเฮง แห่งวัดกัลยาณิมิตรหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรและพระอาจารย์ของหลวงพ่อยงยุทธอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และไม่ว่าจะเป็นถาวรวัตถุใดๆที่ได้พบเห็นในวัดไผ่เลี้ยงแห่งนี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือการดำเนินการก่อสร้างจากหลวงพ่อยงยุทธทั้งสิ้น
ไม่ทราบโบสถ์ที่อยู่ด้านหลังนี้หลวงพ่อสร้างตั้งเมื่อไหร่ครับ
สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
เหรอครับมีกำหนดเสร็จไหมครับเนี่ย
มีกำหนดเสร็จว่าจะให้ทันพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่
อ๋อหลวงพ่อใช้งบประมาณมากไหมครับ
ก็จะต้องตกงบประมาณก็คงจะถึงสามสิบล้าน
เหรอครับ
นะเพราะเวลานี้ก็เข้าไปยี่สิบล้านแล้ว
ยี่สิบ
กำลังปูหินอ่อน
อ๋อก็ขายอีกสิบกว่าล้าน
ค่ะในคราวสิบล้าน
จึงนับได้ว่าหลวงพ่อยงยุทธแห่งวัดไผ่เลี้ยงนั้นท่านมีแรงทานศรัทธาในการนำพาไปสู่การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้นั้นเพราะท่านเองเป็นพระที่มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อสาธุชนและมีจิตใจแผ่กุศลผลบุญสร้างประโยชน์ต่อญาติโยมที่มาพึ่งได้แทบทุกวัน กุฏิของหลวงพ่อยงยุทธมักจะเต็มไปด้วยญาติโยมที่มาสักการะท่านและไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เมื่อมาหาหลวงพ่อยงยุทธก็มักจะมีจิตใจที่ผ่องแผ้วกลับไปทุกๆครั้ง และนี่ก็คือพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ท่ามกลางความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครความสงบที่แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายแต่ก็สามารถสยบความทุกข์ได้ด้วยสายทานแห่งธรรมะ และณโอกาสนี้เองจึงได้ขอให้หลวงพ่อยงยุทธหรือท่านพระครูวิมลอัฐวาทีแห่งวัดไผ่เลี้ยงเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร ท่านได้อำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทั่วประเทศด้วยความสิริมงคลชัยทั่วหน้ากัน
อาตมาขอเจริญพรแก่ทุกๆท่าน ทั้งที่อยู่ที่วัดไผ่เลี้ยงนี้ และทั้งท่านที่รับฟังอยู่ทางรับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ตลอดกระทั่ง ทั้งในประเทศและ ญาติโยมคนไทย ที่อยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศ ในการในโอกาส ปีใหม่ปีนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขอให้ ทุกๆท่าน จงเจริญด้วย อายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาล ให้ ญาติโยมทั่วทั้งประเทศ จง มีความสุขกายสุขใจ มีโชคลาภมีทรัพย์สมบัติมีความร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมีอายุยืน สิ่งใดที่ทุกๆท่านปรารถนา ขอให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงมาบังเกิดมีสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกๆท่าน ตลอดชีวิตนี้ด้วยกันทุกท่านขอเจริญพร